สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ผมมา เที่ยวครับ มาผมหาลุงเพิ่นครับมีงัวงามครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมคอกครับมาเบิ่งงัวก่อนครับผมพี่น้อง ครับผมเป็นงัวแม่สาวครับผมงัวแม่สาวลูกกระทบนะครับผม เฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องหัวโล้น เนื้อดีครับผมเนื้อหนังดีครับผมสีดีครับผมติดบดครบเครื่องครับผม เอาเบิ้งท้ายครับพี่น้อง เนี่ยครับผมท้ายใหญ่เครื่องดำครับผม ท้ายใหญ่เครื่องดำกกหางใหญ่แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ลูกกระทบบาซินนะครับผม ลูกกระทบบาซินมันสิได้ในเรื่องของโครงสร้างนะครับกระดูกแข้งขาโครงสร้างใหญ่นะครับผมแต่มันมีข้อดีว่าพอพาบามันมาแล้วได้เนื้อหนังนะครับเนื้อหนังมันมาเสียดให้งัวงามนะครับ ลักษณะนี้พัฒนาต่อยอดได้ง่ายครับผม เป็นงัว พัฒนามาชั้นหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวนี้บ้านเขาก็นิยมแบบนี้นะครับพี่น้อง เอาแบบนี้ไปพัฒนาเป็นแม่บอกครับผมบ่ผิดหวังครับถ้าลูกมาอีกเทียหนึ่งนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมเนื้อหนังโครงสร้างอย่างได้ว่าถามว่าเบื้องหัวพอลุงกันครับผม ให้ชมครับ อันนี้เป็น แม่นางตัวนี้
เจ็บหนึ่ง
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับติดช่องแล้วนะครับผมตัวนี้ผสม Cy096 นะครับแหม กินไหมเนาะ Cy096 ได้6 เดือนแล้วนะครับงัวพะลุงครับตัวนี้ มาเบิ่งหาข้อ พ่อเปิดราคาตัวน้อยได้ไหมเนาะ
ตัวน้อยยัง ใจลุงยังบ่ใครเปิด
อ๋อพอลุงว่าให้มาเบิ่งครับจะว่าหางบ่ทันได้เปิดราคาหรอกครับ มาเบิ่งก่อนครับถ้า เนี่ย ลักษณะดีอยู่ครับพี่น้อง เบิ่ง เพื่อเจ้าของเพิ่น อยากเปิดราคาครับ นี่ครับ มาเที่ยวหามาเยี่ยม งัวบ้านนะครับงัวในคอกเลยครับตัวนี้ ครับพี่น้องเดี๋ยวจังใด ถ้าผู้ลุงคุณเปิดราคาจังใดผมก็สิเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งงัวงามกันครับผม
โหน่ะ ลุงเป็นคนดึงตัวเป็นคนใส่เอาอะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาหาลุงสอนครับผมนี่ครับผม มาเช็คเบิ้งครับงัวที่ผสมครับ Cy096 ครับผมแม่ใหญ่นะครับพูนอยู่ทางนอกพุ่นครับผมที่ผมเคยเอาลงไปแล้วครับที่จับสัตว์ให้ลุงสอนนะครับแล้วก็นัดเวลาหมอมาใส่ครับผม ครั้งเดียวนะครับผมแม่นี่ก็รอบสองผ่านรอบสองมาแล้วนะครับรอบสองกับ ได้อีกเป็น รอบ2วันผ่านมาวันที่5เมษายนนี้นะครับผม วันนี้วันที่12กับรอบ2 1อาทิตย์นะครับวันที่ผสมนะครับ25กุมภานะครับผม อันนี้ผ่านมารอบ2แล้วครับบ่มีอาการเป็นสัดนะครับผ่าน2รอบแล้วครับผม แม่ใหญ่นะครับผม บ่มีอาการเป็นสัดนะครับ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีครับรุ่นรอบ3ขั้นรอบ3ผ่านอีกก็คือคงจะ 100% ครับ เจ้าของงัวก็ดีใจอยู่ครับนี่ลุงสอนเนี่ยครับ ครับแปรใหญ่นี่นะครับผม2รอบก็อีก5มื้อแล้วเด้อครับพี่น้อง บ่มีอาการเป็นสัดบ่มีอาการกลับสัดนะครับที่ผมมาจับสัดให้ลุงสอนแล้วก็นัดเวลาหมอมาผสมนะครับ Cy096 ครับตัวนี้ ผมก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วครับผมว่า ช่วงเวลาที่เหมาะสมการจับสัดครับผม ครับผม ติดตามมันต่อไปครับรุ่นอย่างนี้อีกรอบนึงครับ
ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้พาพี่น้องไปเบิ้งงัวในคอกนะครับเนาะ แล้วก็ไปอัปเดตแม่ที่ผสม CY นะครับ เรามาสังเกตว่าจังซี่นะครับพี่น้อง งัว เกรดนี่นะครับ เป็นเกรดกลางๆแต่ว่าราคาทางเหนือมันก็ เพิ่นก็เปิดราคามาค่อนข้างสูงครับ มันก็มีปัจจัยว่าที่ว่า งัวเกรดนี่ทางเหนือมันหายากครับ มันมีหน่อยครับผม มันบ่คือทางภาคอีสานครับ ถ้าภาคอีสานเนี่ยงัวลักษณะเนี่ยเกรดเนี่ย แทบสิทุกคอกเลยครับสิมีติดคอก ราคาเพิ่นผมก็เลยคิดว่าทางพุ่นน่ะสิถูกกว่าจักหน่อยครับอ่อนลงมา แต่ว่ามันก็ติดในเรื่องของค่าส่งนะครับพี่น้อง ถ้าซื้อทางภาคอีสานส่งขึ้นมาทางเหนือค่าส่งก็แพงครับตกตัวหนึ่งก็เกือบเป็นหมื่นพุ่นละครับผม มันก็เลยทำให้งัวอยู่ทางบ้านเฮาทางเหนือเนี่ยเกรดเนี่ยราคามันสูงเพิ่นก็เลยฮ้องราคาแพงครับผม เพราะว่าทางเหนือเฮาก็กำลังเริ่มจะพัฒนางัวบราห์มันลูกผสมนะครับผมเริ่มจะพัฒนางัวงาม มันก็เลยเฮ็ดให้ปัจจัยมันว่า ราคาก็เลยค่อนข้างเพิ่นฮ้องมาก็ราคาแพงนะครับราคาที่บ่ทันได้อยากขายหรือว่าราคาห่วงจังซี่ครับพี่น้อง ก็พิจารณาเอาครับพี่น้อง พี่น้องเฮาผู้ใดอยากเลี้ยงอยากพัฒนา งัวบราห์มันลูกผสมงามๆครับก็ค่อยๆพัฒนาไปครับ ถ้าเฮาสู้ไหวเฮาก็สู้ครับแต่ว่าเฮาสู้บ่ไหวเฮาก็ เอาไว้ก่อนครับรอจังหวะดีๆหรือว่าซื้องัว น้อยครับซื้องัวตั้งแต่น้อยเอามาเพียนเอามาเลี้ยงเอาครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจครับครับสวัสดีครับผม